เมื่อข้าวมะลิไทยจะไร้ค่า หลังชาวนาหันมาปลูกข้าวพันธุ์ใหม่ ให้ผลผลิตดี มีโอกาสเสี่ยงกระทบส่งออกมะลิพรีเมียมสูง ขณะนี้ประเทศไทยอาจเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญของระบบการผลิตข้าว เมื่อสัดส่วนพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ซึ่งเป็นฐานผลิตหลักของข้าวเกรดพรีเมียม เริ่มมีแนวโน้มลดลง ท่ามกลางความกังวลของภาคเกษตร และการส่งออกที่เกรงว่าข้าวไทยอาจเสียศูนย์ในตลาดโลก ทั้งนี้จากประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวนาปีรวมประมาณ หกสิบสอง ล้านไร่ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถือเป็นแหล่งปลูกใหญ่ที่สุด มีพื้นที่รวมกว่า สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ล้านไร่ หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดของประเทศ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นนาน้ำฝน และนิยมปลูกข้าวหอมมะลิ ซึ่งถือเป็นข้าวคุณภาพสูงที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคทั้งในประเทศและตลาดต่างประเทศ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้เปิดเผยว่า ขณะนี้เริ่มเห็นสัญญาณการเปลี่ยนพันธุ์ข้าวของเกษตรกรบางกลุ่มในภาคอีสานที่หันไปปลูกข้าวหอมพวง หรือพันธุ์ทางเลือกอื่นๆ แทนข้าวหอมมะลิ เนื่องจากสามารถให้ผลผลิตต่อไร่สูงกว่า ทนทานต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และต้นทุนการผลิตต่ำกว่า แม้จะต้องแลกกับคุณภาพและราคาขายที่ลดลงก็ตาม โดยชาวนาหลายรายเริ่มเปลี่ยนพันธุ์เพราะผลตอบแทนที่มั่นคงกว่า แม้รู้ว่าหอมพวงคุณภาพด้อยกว่าหอมมะลิ และไม่สามารถนำไปส่งออกในตลาดพรีเมียมได้ แต่ด้วยปัญหาแล้งบ่อย ต้นทุนสูง และราคาข้าวหอมมะลิไม่แน่นอนในบางปีทำให้หลายคนตัดสินใจหันไปทางที่ปลอดภัยมากกว่าสำหรับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาประเทศไทยส่งออกข้าวรวมทั้งสิ้น เก้าจุดเก้าสี่ ล้านตัน มูลค่า สองแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยข้าวขาวเป็นชนิดที่ส่งออกมากที่สุด ปริมาณอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ล้านตัน มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ขณะที่ข้าวหอมมะลิซึ่งถือเป็นดาวเด่นของตลาดพรีเมียม ส่งออกได้เพียง หนึ่งจุดสี่สาม ล้านตัน มูลค่าอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยแปด ล้านบาท โดยนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยยังได้เปิดเผยอีกว่า หากไม่มีนโยบายจากภาครัฐ จูงใจให้เกษตรกรรักษาพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิ เช่น ประกันรายได้ขั้นต่ำที่เหมาะสม การพัฒนาพันธุ์ให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น และการสนับสนุนการตลาดส่งออก ไทยอาจต้องเผชิญความเสี่ยงเสียพื้นที่ในตลาดข้าวหอมระดับโลก ให้แก่คู่แข่งอย่างเวียดนามและกัมพูชา ที่พัฒนาเร็วและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง ข้าวหอมมะลิไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจ แต่มันคืออัตลักษณ์ของข้าวไทย ถ้าไม่รักษาไว้ให้ดี วันหนึ่งอาจสายเกินไป ขณะเดียวกันรัฐบาลต้องเร่งพัฒนาสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ที่มีความหลากหลาย และให้ผลผลิตสูง ตอบโจทย์ผู้บริโภคในต่างประเทศ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีการเปิดเผยว่าที่อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์นั้น เป็นที่มาของการแจ้งเกิดข้าวหอมพวง หรือข้าวหอมมะลิเวียดนาม ซึ่งในหมู่พ่อค้าข้าวจะเรียกว่าข้าวจัสมิน แปดสิบห้า ซึ่งให้ผลผลิตต่อไร่สูง เฉลี่ยประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ เป็นข้าวอายุสั้น ต้านทานโรค น้ำหนักดี ใช้ระยะเวลาการปลูกอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วัน และในขณะนั้นมีราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมพวง สูงกว่าข้าวขาวพื้นแข็งชนิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้าวชนิดนี้เป็นข้าวพื้นนุ่มตรงกับความต้องการตลาดทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งโรงสีได้ให้ค่าเหยียบเบรก หรือค่าเอาข้าวไปขายตันละ สองร้อย บาท ก็ยิ่งเพิ่มแรงจูงใจให้ชาวนาปลูกข้าวชนิดนี้เพิ่มขึ้นตาม แต่ในที่สุดก็ได้เกิดการดราม่าหน่วยงานราชการต้องการให้มีการจำกัดข้าวชนิดนี้และสั่งให้โรงสีกดราคารับซื้อต่ำกว่าข้าวขาวทั่วไปจนกระทั่งนำไปสู่การใช้กฎหมายกับชาวนาจนกลายเป็นดราม่าซ้อนดราม่าสุดท้ายราชการต้องยอมถอยไปหลับตาข้างหนึ่งโดยพยายามที่จะหาพันธุ์ข้าวอื่นมาทดแทนแต่ดูเหมือนสี่ปีผ่านไปเรื่องดังกล่าวกลับมาเป็นดราม่าใหม่อีกรอบซึ่งในปีนั้นนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้ออกมากล่าวว่าการที่จะมาจับชาวนาไม่เห็นด้วยสู้ให้ไปหาพันธุ์ข้าวใหม่ที่ตอบโจทย์มาให้ชาวนาปลูกดีกว่าเพราะถ้าชาวนามีพันธุ์ข้าวที่ดีเขาก็ไม่ไปปลูกข้าวหอมพวงแน่นอนแต่นี่ไม่มีพันธุ์ข้าวที่ได้ผลผลิตเยอะอายุสั้นและถ้าพันธุ์ข้าวเราดีจริงกรมการข้าวสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีได้ผลผลิตตรงกับความต้องการจริงชาวนาก็คงไม่ไปปลูกข้าวหอมพวงและชาวนาต้องทำนาเป็นข้าวพันธุ์ต่างประเทศก็เพราะได้ผลผลิตสูงมีต้นทุนต่ำแต่ถ้าปลูกข้าวแล้วได้ผลผลิตน้อยจะไม่คุ้มทุนหากประเทศไทยทำพันธุ์ใหม่ออกมาได้จริงชาวนาก็พร้อมที่จะเลิกปลูกข้าวพันธุ์ต่างประเทศทันทีดังนั้นก็พอจะสังเกตได้นะครับว่าถึงแม้ว่ามีการลงทุนที่เท่ากันแต่ถ้าหากชาวนามีรายได้มากกว่าเดิมถ้าเราจะปล่อยให้ชาวนาไทยยากจนข้นแค้นเช่นนี้ตลอดไปทั้งๆที่หน่วยงานที่รับผิดชอบของรัฐด้อยประสิทธิภาพไร้ขีดความสามารถในการผลิตพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่ให้ผลผลิตสูงและมีคุณภาพหุงต้มดีเพื่อเป็นทางเลือกให้กับภาคเกษตรและพี่น้องเกษตรกรไทยโดยปกติเรามีพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีหลายสายพันธุ์แต่การขาดการพัฒนาเพื่อการยกระดับสายพันธุ์เพื่อให้รักษาคุณภาพหรือยกระดับให้ดีขึ้นอย่างเช่นข้าวหอมมะลิหรือแม้แต่ข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งปัจจุบันคุณภาพก็เลวลงทั้งปริมาณผลผลิตต่อไร่ความต้านทานโรคแมลงและความหอมที่ลดลงเราจะแก้ปัญหาของพี่น้องชาวนาไทยด้วยวิธีการอย่างไรผลผลิตต่อไร่ต่ำขาดทุนข้าวราคาไม่ดีก็แจกเงินคิดได้เพียงแค่นั้นมาเป็นสิบสิบปีโดยพฤติกรรมเกษตรกรบ้านเราได้มีการปลูกอย่างแพร่หลายไปกันมากจนกำจัดไม่ได้นอกเสียจากว่ามีพันธุ์อื่นมาทดแทนหรือใกล้เคียงหรือดีกว่ามานำเสนอให้เกษตรกรซึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนใจไม่ให้ปลูกข้าวพันธุ์นี้ได้ซึ่งในขณะนี้มองแล้วว่าน่าจะเป็นหนทางเดียวเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าปลูกไปทั่วประเทศแล้วและตลาดตอนนี้ก็ดีปลูกแล้วขายได้ในขณะที่กรมการข้าวก็ทำพันธุ์โน้นพันธุ์นี้แต่ทำไมไม่ได้รับความนิยมจากชาวนาก็เพราะว่าข้าวหอมพวงหรือข้าวหอมจัสมินมีผลผลิตต่อไร่ดีโดยธรรมชาติแล้วยังมีอายุการเก็บเกี่ยวไม่นานนักและการที่เกษตรกรตัดสินใจเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ก็ได้มีการคำนวณอย่างดีแล้วว่าปลูกอะไรแล้วจะให้ผลตอบแทนสูงเพื่อจะไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่านาซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเราคงอยู่กันแบบนี้ไม่ได้แล้วเราช้ามากเกินไปในการพัฒนาพันธุ์ข้าวโจทย์ในงานวิจัยนักปรับปรุงพันธุ์ของกรมการข้าวเขาเก่งมากแต่ว่าโจทย์ในงานวิจัยคงจะต้องมองที่ตัวเกษตรกรด้วยจะมองแค่คุณภาพและอัตลักษณ์อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอในปัจจุบันเพราะเกษตรกรทำนาหนึ่งรอบหรือนาปีผลตอบแทนไม่ได้มากเลยส่วนใหญ่ขาดทุนชาวนาเองก็จะหาวิธีเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์ที่ราคาไม่ได้ดีต่อเนื่องและเรื่องโรคแมลงที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นควรใช้เวลาหลังจากนี้ในการเร่งการพัฒนาวิจัยพันธุ์เป็นทางออกที่ยั่งยืนและจากนี้ไปคงจะไม่ใช่ข้าวเวียดนามเท่านั้นล่าสุดก็เริ่มเห็นคนนำข้าวอินโดนีเซียมาปลูกแล้วซึ่งพิจารณาจากข้อมูลอินโดนีเซียก็มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวแบบรวดเร็วเหมือนกันและถ้าจะไปห้ามให้เกษตรกรหยุดปลูกข้าวหอมพวงก็คงทำไม่ได้ถึงแม้จะไม่มีคนทำเมล็ดพันธุ์ขายเกษตรกรก็จะนำไปเอาพันธุ์ในแปลงของตัวเองหรือแปลงใกล้เคียงแล้วก็จะขยายปลูกกันต่อๆไป ซึ่งคุณภาพก็จะแย่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นควรนำมาถอดบทเรียนจะดีกว่าว่าจะแก้ปัญหาระยะยาวได้อย่างไร ข้าวไทยอาจจะต้องกลับมาทบทวนว่าไม่ใช่เน้นเรื่องคุณภาพอย่างเดียวแล้ว แต่ต้องมองถึงการปลูกแล้วทำให้เกษตรกรได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าข้าวของประเทศอื่นได้อย่างไร ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับตองแปด ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้ สวัสดีครับ